นะนะเอาเป็นว่าเพื่อความเข้าใจในการดู ดูหนังดูดราม่าเรื่องนี้ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองจนเกินไปเนี่ยนะครับนะคิดว่าอย่างนั้นนี่คือความคาดหวัง อย่างเช่น วันนี้มาพูดถึงเรื่อง ความเห็นแย้ง ของผู้พิพากษาในคดีของลุงพล นะที่มาพูดเรื่องนี้จริงๆก็เกริ่นไว้แล้วในสองคลิปที่ผ่านมา มาพูดเรื่องนี้ก็ ก็เพราะเห็น เห็นคอมเมนต์น่ะของเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่า ทำไมศาลไปคนละทิศคนละทางประมาณว่า เอ่อขนาดศาลก็ยัง ยังขัดแย้งกันเลยใช้คำนี้เข้าใจนะเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะ นะศาลก็ยังขัดแย้งกันเลยคดีเรื่องนี้เนี่ย จบสวยจบไม่สวยก็ว่ากันไปย้ำเน้นคำว่า ผู้พิพากษาศาลเนี่ย ก็ยังมีความขัดแย้งกันเรื่องนี้ไม่ธรรมดาบางคนก็อาจจะปรุงแต่งไปถึงขนาดไม่ธรรมดาเรื่องนี้มันต้องมี ตื้นลึกหนาบาง ที่ทำให้ผู้พิพากษาเนี่ย ขัดแย้งกัน อืม นะก็ถ้าท่านผู้พิพากษาที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่ท่านนักกฎหมาย ก็ขอให้เข้าใจชาวบ้านด้วยนะครับนะที่ที่แสดงข้อคิดความเห็นไม่ว่าจะใน เฟซหรือว่าใน YouTube ของผมก็แล้วแต่หรือว่าที่อื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องเข้าใจเขาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่อาจจะ ไม่ใช่นักกฎหมายหรือเป็น เอฟ ซี ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คงจะต้องอวยกันแหละนะครับนะแต่ประเด็นหลักก็อย่างที่ผมย้ำนะว่าในข้อกฎหมายกฎหมายนั้นเป็นยังไง นะในมุมมองทางกฎหมายเนี่ย พยานที่จะ ชี้ให้ศาลต่อไปก็เป็นศาลอุทธรณ์นะมันก็คงจะย้อนไปบอกว่าจะนำสืบพยานปากนั้นปากนี้อีกไม่ได้แล้ว นะครับหรือได้ทางกฎหมายมีเขียนบอกไว้อยู่ นะว่าในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาก็แล้วแต่นะกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามนะที่จะเอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ยืนยันนะ นะแต่ว่า ต้องเป็นพยานหลักฐาน ที่สำคัญ ที่น่าจะทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลง นะในผลของทางคดี จะไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่นะครับในในทาง ลงโทษหรือทางให้หลุดคดีก็แล้วแต่ นะครับอันนี้อ่าก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับว่าในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ย นำพยานเข้าสืบได้ นะถ้าหากว่าพยานหลักฐานนั้น นะ มีน้ำหนักน่ารับฟัง ทำให้ คำวินิจฉัยคำพิพากษานั้นอาจเปลี่ยนแปลงได้อย่างเนี้ยผมสืบได้แต่ในทางปฏิบัติแล้วผมเป็นทนายมาสามสิบกว่าปีนี่ ค่อนข้างที่จะ โดยส่วนตัวโดยตรงเนี่ยยังไม่มีคดีนะ ยังไม่เคยนำเสนอพยานในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเลย อย่างมากก็แค่ มีเอกสาร คำพิพากษาเป็นแนวคำฎีกาเรื่องนั้นเรื่องนี้ แนบไปเป็นลักษณะ เหมือนกับเอกสารประกอบคำแถลงในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาไปอันนั้นกฎหมายไม่ห้ามไง แต่ถ้าจะเอาตัวบุคคล เอกสารมานำสืบโดยตรง นั้น ก็กฎหมายก็ไม่ห้ามหรอกครับนะแต่อย่างที่บอกเหตุผลก็ต้องหาต้องมีน้ำหนักมากๆเลยพยานหลักฐานตามนั้นนะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วไม่ค่อยจะมีครับ ส่วนมากก็ใช้สำนวน นะสำนวนพยานเอกสารพยานบุคคล อ่าเรียกว่ารวมๆก็คือสำนวนทั้งหมดนะในศาลชั้นต้น นะในการพิจารณาในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาไป นะอันนี้ก็ก็เป็น กระบวนการยุติธรรมในเบื้องต้นแต่ทีนี้เอาวกกลับมาในประเด็นของเราดีกว่าว่าที่มีคอมเมนต์หลายท่านหลายคนนะที่บอกว่าเอศาลก็ยังมีความขัดแย้งกันอาจจะใช้คำนี้นะครับแต่ว่าทางกฎหมายก็เรียกว่าที่ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล จังหวัดมุกดาหารจะว่าไปก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาของ ผู้พิพากษาที่เป็นองค์คณะหรือว่าเจ้าของสำนวนที่ทำคำพิพากษาคดีเนี่ยนะหัวหน้าศาลมุกดาหารก็ มีความเห็นแย้ง นะแล้วก็ความเห็นของหัวหน้าศาลก็ ก็สอดคล้องตรงกันกับความเห็นของ อธิบดีผู้พิพากษาศาลภาคสี่ นะเขาศาลก็จะมีเป็นภาคเป็นภาค นะก็มีความเห็น ของหัวหน้าศาลมุกดาหารและก็ผู้อธิบดีผู้พิพากษา บอกว่าเอพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์โจทก์ในที่นี้ก็คือ ทนายแผ่นดินก็คืออัยการนะเป็นโจทก์นะ มันสงสัยอยู่ มีความสงสัยอยู่ มามัน ยกเหตุแห่งความสงสัยตามหลักที่ผมเคยได้ พูดคุยแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงของ <laughs> ครับเป็นช่วงของผม ผมทนายแดงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของทนายแดงหรือเปล่าเอา เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาแล้ว <laughs> ทนายแดงครับทนายแดงเออ นะ ก็ เออเอาเป็นความเห็น เอาเอาเป็นว่าฟันธงกันแล้วกันว่า เอ่อ ความเห็นเนี่ยท่านจะเข้าใจว่ายังไงก็แล้วแต่หรือว่าจะเข้าใจตาม ตามคอมเมนต์ของท่านที่บอกว่าศาลขัดแย้งกันหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ความขัดแย้งนะครับ นะก็ต้องเรียนว่าเอาเป็นว่าไม่ใช่ความขัดแย้ง นะผมมองว่ามัน เป็น จุดเด่นนะเป็นจุดแข็งของกระบวนการยุติธรรมด้วยซ้ำไปนะทำไมจะต้องมีความเห็นแย้งล่ะนะของอธิบดีของ เอ่อหัวหน้าศาลเนี่ยอย่างกรณีเอาผมพูดหลักทั่วๆไปก็แล้วกันจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ได้ย้ำเน้นมากจนเกินไปเดี๋ยวจะหาว่าผลวิพากษ์วิจารณ์จนเกินไปในใน คดีลุงพลนะนะในเรื่องความเห็นความเห็นแย้งกันเนี่ยนะครับ คืออย่างนี้เนาะ ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนเนี่ยต้องบอกว่า โดยหลักแล้วนะ ก็คงจะต้องเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานอกจากจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในสายงานแล้วในสายงานนะ แล้วเนี่ยนะครับ ประสบการณ์ ในการ ทำคดีเนี่ย นะประสบการณ์ในการเป็นผู้พิพากษาเนี่ยบางทีอันนี้ผมพูดหลักทั่วๆไปไม่ใช่คดีลุงพลนะ ก็อาจจะยังมีไม่มากเท่ากับ อย่างระดับหัวหน้าศาลอย่างเงี้ยหัวหน้าก็ฟัง ก็ พอเข้าใจได้อยู่แล้วเนาะเอ่อได้ ความเห็นทั่วๆไปโดยหลักทั่วๆไปก็คือหัวหน้าก็คือคือคนที่จะต้องมีวุฒิภาวะนะวัยวุฒิและคุณวุฒิแหละ คุณวุฒิในที่นี้ก็ความรู้ความสามารถประสบการณ์แหละก็คงจะต้องมากกว่าลูกน้องอะนะครับยิ่งเป็นอธิบดีอธิบดีก็เป็นผู้บังคับบัญชาของหัวหน้าศาลอีกทีหนึ่งนะก็คงจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านคดีความมามากมายเยอะแยะนะจนกลายมาเป็นอธิบดีเนี่ยซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยอธิบดีเนี่ยเขาจะไม่ไปนั่งพิจารณาคดีแล้ว นะไม่ไปนั่งอยู่หน้าบัลลังก์บนบัลลังก์เพื่อที่จะพิจารณาคดีตัดสินคนโดยตรงแล้วนะแต่ว่า จะเป็นผู้ที่ ไปอยู่ที่ภาคภาคนะก็ไปนั่งอยู่ในห้องแอร์ละพูดง่ายๆนะคอยตรวจดูสำนงสำนวนความเรียบร้อย นะทั้งในทาง กระบวนการในสำนวนของคดีก็ดีรวมทั้งเรื่องการบริหารงานต่างๆของ ศาลที่อยู่ในอำนาจของภาคเนี่ยอย่างภาคสี่เนี่ย นะภาคสี่นี่มีประมาณสิบ สิบจังหวัดเนี่ยนะครับซึ่งจังหวัดมุกดาหารก็เป็น จังหวัดหนึ่งเขตอำนาจศาลที่อยู่ใน อำนาจการดูแลของอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาคสี่ นั่นก็เป็นเป็นภาพรวมๆของ ของสายงานการบังคับบัญชาซึ่ง แม้จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา นะกระบวนการ ของการ ทำงานเนี่ยของศาลเนี่ยมันจะต่างกันกับ ทาง ข้าราชการหรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่เป็นข้าราชการปกติทั่วไปนะครับนะ ในเรื่องธุรกิจธุรการการบริหารกิจการต่างๆซึ่งไม่เกี่ยวกับทางคดีนั้นนะก็อยู่ภายใต้ ผู้พิพากษาแต่ละคนซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหัวหน้าศาลก็หัวหน้าศาลจะเป็นควบคุมดูแลรับผิดชอบในเรื่อง นะการบริหารงานเรื่องธุรกิจธุรการต่างๆของศาลเนาะแต่ถ้าทาง คดี เรื่องสำนวนของคดีเนี่ยนะครับในการ นั่งพิจารณาการวินิจฉัยจนมาถึงการตัดสินคดีต่างๆพวกนี้มันจะเป็นอิสระ นะจะเป็นอิสระเป็นเอกสิทธิ์อภิสิทธิ์ก็ว่าได้นะ นะของผู้พิพากษาองค์คณะเจ้าของสำนวนที่นั่งพิจารณา อันนี้ก็คือหลักทั่วไปที่ผมย้ำเน้นมาตลอดก็คือหลักของความอิสระของผู้พิพากษา นะ ผู้พิพากษาคนอื่น อย่างเช่นหัวหน้าศาลก็ดีอธิบดีก็ดีเนี่ยนะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาก้าวก่าย จนเกินขอบเขต ก้าวก่ายยังไงอย่างเช่นเอ้ยคำพิพากษานี้ไม่ถูกต้องนะคุณต้องเปลี่ยนคำพิพากษาใหม่นะคือไม่ถึงขนาดนั้นเลยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยถ้าแบบนั้นไม่ได้เลยครับนั่นก็แปลว่าไปก้าวก่ายไปบังคับ ให้ ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนเนี่ย เขา เปลี่ยนแปลงคำพิพากษาโดยใช้อำนาจใช้อะไรก็แล้วแต่ในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยบอกไปบังคับเลย นะ ไม่ได้ ถ้าผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนเขายังยืนยัน ว่าเขาจะตัดสินตามนั้นแหละ นะ วินิจฉัยพินิจพิเคราะห์ตามเหตุผลตามพยานหลักฐานแล้วเขายืนยันว่าตามนั้น นะจะไปบังคับให้เปลี่ยนแปลงคำพิพากษาไม่ได้ แต่นะที่ที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยว่า ผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าศาลก็ดีอธิบดีผู้พิพากษาศาลก็ดี มีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะขอตรวจดูสำนวนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ อ่าทำไมถึงเห็นต่างกันคะนี่ก็จะพยายามอธิบายเนี่ยนะนะคุณน็อตโตนะก็พยายามที่จะอธิบายลองฟังฟังดูนะฮะอาจจะเป็นเรื่อง วิชาการนิดหนึ่งเป็นความเห็นทางวิชาการเป็นเป็นเป็นหลักการนิดหนึ่งนะฮะนะเอ่อก็ มี สิทธิ์มีอำนาจได้เฉพาะทำความเห็นขอตรวจดูสำนวนเห็นไหมฮะ นะ หัวหน้าศาลแล้วก็อธิบดีถ้าในพื้นที่นะเท่านั้นที่จะมีสิทธิอำนาจรองอธิบดียังไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจในการที่จะตรวจดูสำนวนเลย นะครับนะมีกฎหมายเขาเรียกว่า ใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย นะอันนี้ก็ ต้องย้ำเน้นว่าตามกฎหมายกฎหมายให้อำนาจหน้าที่ไว้ ไม่ใช่ให้ตามอำเภอใจนะครับ นะอย่างเช่นรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคเนี่ย ยังไม่มีสิทธินะ นะ ระดับรองอธิบดีหรือแม้แต่รองประธานศาลฎีกาอะไรอย่างนี้เนาะ เออก็ยังไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจเพราะอะไรฮะ ที่จะตรวจดูนะตรวจดูสำนวนหรือทำความเห็นแย้งเพราะกฎหมายไม่ให้อำนาจไว้ นะครับ อ่าแต่ว่าอธิบดีศาลภาคสี่หัวหน้าศาล มีสิทธิ์ในการที่จะขอตรวจดูสำนวนในคดีนั้นคดีลุงพลเอามาดูหน่อยสิเอาเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจ นะของ สังคมของประชาชนเนี่ย นะเออขอตรวจดูสำนวนแล้วตรวจดูสำนวนว่าอืม ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนอาจจะมีความเห็น ว่าผิดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยตามเนี่ยแต่ว่าศาล หัวหน้าศาลก็ดีอธิบดีก็ตรวจดูสำนวนอย่างละเอียดแล้วเอ๊ะพยานหลักฐานตรงนี้เนี่ย นะ มัน มันไม่สามารถที่จะชี้ได้ยังไม่มียังไม่ตอบโจทย์เรื่อง มูลเหตุจูงใจเกิดจากอะไร นะอย่างที่ผมให้ข้อคิดความเห็นไปแล้วเรื่องนี้เอ๊ะผมก็ยังงงๆสงสัยอยู่ นะตั้งแต่ การสืบสวนสอบสวนในชั้นตำรวจชั้นอัยการก่อนที่จะฟ้อง นะจนไม่ ได้รับทราบคำพิพากษาเนี่ยนะครับนะยังไม่เห็นตัวจริงคำพิพาก